ว่าไงครับ
รถรถไปไหนครับ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดครับ
มันติด
เครื่องสะดุดเพลาหลักหักหาย
โอเค
คุณพรชัยครับ ผมขับรถมารับแล้วครับ พี่พรชัยครับ ผมขับรถมารับแล้วครับพี่
ไปครับ
แล้วจะขับไปไหน ขับไปทำงานครับผมเอ้ย ผู้หญิงผู้หญิง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชายชื่ออะไรเหรอคะ น้องชื่อชาดำเย็นค่ะ
ชื่อชาลำเย็นนะครับผม
ใช่แล้ว
ผมชื่อชามะนาวครับ
เอ้ยชามะนาว คล้ายๆกันเลย
ครับผม
พี่ชื่อชามะนาวจริงเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่เพื่อนผมชื่อชาเขียว
ฮะ ชาเขียวเหรอคะ
ครับ
จริงเปล่า
ได้ครับ
พี่ชื่อชาเขียวเหรอ
ครับ
ได้ครับผม
จริงเหรอ
มีเงินมีเงินสักพันหนึ่งไหมครับ
เออ
เอาไปทำอะไรเหรอคะ
ประทังชีวิตครับ
น้องเป็นเชฟค่ะ น้องให้หมูปิ้งแทนได้ไหม
โอ้ยด้วยความยินดีครับ
เออร้านเชฟ
เอาเอาเอาหมูมาก่อนได้ไหมครับผม พอดีจะตายแล้วครับ หลอดอาหารจะหมดแล้วครับ
พี่ชายเพิ่งมาเหรอคะ
อ๋อใช่ครับเพิ่งมาครับ
อ๋อ พี่ชายฟาร์มอะไรไปบ้างแล้วอะคะ
ฟาร์มทุกอย่างครับยกเว้นฟาร์มรักอะครับ ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
โอ้ย ความรัก มีความรักด้วย
เออชามะนาวครับ
ชาดำเย็นค่ะ
เออชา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 ดำเย็นครับ
ค่ะ
มันมีวิธีหาเงินอื่นๆไหมครับ นอกจากหมู ปู
เขี้ยวเสือ ซึ่งจะเอามาขายเป็นเงินแดงได้ด้วย
อืม
แต่ว่าผิดกฎหมายนะคะ
โอเคครับ
แต่ประเด็นคือต้องมีเรือ ใช่ หลักๆเลยต้องมีเรือค่ะ
ถ้าไม่มีเรือแต่มีเราแทนได้ไหมครับ
โอ้ยมีเราก็ได้แบบไปกันสองคนสิคะ เพื่อนพี่ชายจะเหงานะ
ผมผมขาดเพื่อนไม่ได้ครับผม เราเราแลกรถกันไหมครับ เราแลกรถกันไหมเอ่ย
ไม่ได้ รถน้องต้องใช้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
งั้นแลกรถไม่ได้แลกเบอร์กับเพื่อนพี่ก่อนก็ได้ครับผมเผื่อมีอะไรจะได้คุยกันได้นะครับ
ได้
ครอบแรกเลย
ได้เบอร์ได้
พรชัยเชลบี้ครับ
จริงมาเสร็จยังไปได้แล้วทำงาน พี่ชายพี่ชาย มอไซค์แลกรถปะครับเขาเบาใส่กูอะสงสัยไม่เอาไอ้คอปรถเรามันไปต่อไม่ได้แล้วเพื่อน
เอาไงดี เอ็น พี ซี เพื่อน
มอไซค์ซ้ายมืออะเพื่อน
<laughs>
เอามอไซค์มาคืนแล้วนะครับ